สบายดีพี่น้อง Hello พี่น้องมาขุดมันเผานำกันทุกคน มันเผาปลูกได้สี่เดือนแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมันเผาเนาะ อันนี้คือครั้งแรกเลยที่ว่าน้องไผ่เขาปลูกหรือว่าเขาก็เคยปลูกพี่น้องนี่หมากมันเดี๋ยวเบิ่งไกลๆดูไป นี่ อันนี้คือเอิ้นว่าหมากมันเผากินดิบได้เยอะ ได้บ่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเฮาสิเอามือขุดเลยพี่น้อง อันนี้ว้าวหัวใหญ่
อ่า
หัวใหญ่ หัวใหญ่ได้ของเฮานี่ นี่พี่น้องนี่บ่เคยบ่เคยปลูกจักเทื่อมันเผาแล้วก็บ่เคยขุดกินจักเทื่อทุกคน อันนี้คือครั้งแรกอ้าวหัวใหญ่ นี่หัวใหญ่เด้นี่ เอามาหมูถือไว้เอา หมูได้ทั้งหมากมันนี่ อ่า
อืมหมดแดงกัดหมดแดงกัดบักมูสิให้
หัวใหญ่กับหัวน้อย
เอาพี่ลูกเอาพี่นะ
ให้
เอาพี่เอามัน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  ว้าวคาคอน้องจะเนาะเอื่อยให้กิน จัดบ่
อืมแซ่บบ่ฮะ
อืมมันก็เก่งเนาะ อ่ะถือเอา เดี๋ยวสิขุดเอาใหม่เอานี่ขุดมาหัวนี่ มันง่ายๆหนึ่งบ่ต้องเอาเสียมขุดก็ได้เพราะว่าดินมันเป็นดินทราย ปลูกมันงามพี่น้องดินอันนี้อ้านี่เด้อหัวงามนี่พี่น้องนี่
อืม
นี่นี่ ว้าวนี่ นี่นี่ หากแต่ว่าหัวหน่อยเนาะเคยหน่อยกะอ่ะเกิดอ่ะ เอา มาจากร้านมาจากน้องพี่น้องเบิ้งเฮาหาขุดตัวอันเครือตัวมันใหญ่ เครือได้ใหญ่นะหัวใหญ่เลยอันนี้น้อยขุดเบิดเลยบ่ ทำสิคัก มาเบิ่งหัวมันเผานำกันพี่น้องมันเผาสี่เดือนโอ้หัวหน่อยหัวใหญ่ได้นี่ ตัวนี้ดิ อ่ะเกิด เอาไว้กินเด้อ อ่าดินลมๆนึงเนาะ เอ้นี่ผม หัวใหญ่เด้อว่าร้อยเนี่ยหัวใหญ่วะนี่ <laughs> ลูกมันเผาพี่น้องเอ้า มาเก็บมันเผา มาหาพี่ บ่มีงูติเนาะ
เที่ยงคนนั้น
อ้าวหัวนี่ใหญ่ หัวนี่ใหญ่ เอาหมูเอา หมูเลยเกิดเอา หัวนี่ใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง
งามอะไรตัวไหนวะ
อ่าตัวนี้ก็หัวใหญ่แปะคือใหญ่แท้บอลนี่นะ
เออมันดินชายเลย
หัวเฮาบอลเฮานี่ใหญ่ ว้าวใหญ่ไปสุด
โอ้ยอันนี้ตัวนี้มันแซ่บ
นี่ทุกคน
หมดกินมัน เหี่ยวเบิดเนาะทางนั้นน่ะเนาะ
โอ้ยมีหอดหมากหน่อยเลย
มันเผาน้องไผ่เฮา โอ้เอา
หอดหมากหน่อยนำ
กิ่งลองกินเบิ่งดูมักอัน
จริงนะมักเล่นเต็มกระ
มักเล่น
เลือดหมากหน่อยเลย
ตาแล้วอ้าย นี่จะมักเล่น
เบิ่งทางนั้นน่ะเก็บมักเล่น สวยกันคักเลย
โอ้ยลูกมัน ฮ่า
ตัวน้อยตัวใหญ่ อะเกิด
อีรอ
เอาพวกกองมา
กิ่งได้มักเล่นเต็มกระตา หาเก็บมันเผาเด้อ
เก็บมักเล่นเต็มกระตา มาเก็บมันเผาเห็นไหม
ตัวนี้น้อยตัวนี้
เลยคือเก่งแท้
หัวหน่อยก็หน่อยดีแล้วอ่ะเด็กหน่อยน่ะบ่อยากเอาหัวหน่อยนะ
อืม
บ่อยากเลี้ยวเบิ่งทำเด็กหน่อยกะตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาจากตัวนี้โอ้ยหัวหน่อยบนใดดินมันแหน่นนะหัวมันหน่อยถ้าขุดแบบต่างหมู่เลยเบิ่งทางหลังเขาใส่เสียม
หมด เอ๊ะ
พอดีคำหนึ่งอันนี้นะ
อืมหัวใหญ่หักเหี่ยว
เอ้า
เหี่ยวเหี่ยว
นี่แฮมบ่มีอันหัว เอ้ามันบ่ได้เกี่ยวกับเครือน้อยเครือใหญ่เด้มันเกี่ยวกับว่าดินเนาะคือจังไดปุ๋ยบ่เอามา
ก็เป็นลูกนี้
กองไว้เด้อมันเข้าไปหลักกินหัวมันเขาก็เลยมาน้องไผ่เราก็เลยมาขุดเอาเบิดซะน้องไผ่เขาปลูกเขาบ่ได้ปลูกพี่น้องถ้าขุดอย่างเดียวทุกคน ถ้าขุดอย่างเดียวอ๋อ บ่ใหญ่เนาะ โอ้ยกกใหญ่ซื่อๆบ่ใหญ่นะ บ้านเราเอิ้นมันเผานี่พี่น้อง บางพื้นที่อาจสิเอิ้นมัน มันหยังบ่บ่ฮู้กันอ้าก็เป็นอันนี้เนาะ เบิ่งตัวนี้มันตาย คันตัวบ่มีหัวนะถมไหวบ่ ข่อยดึงเอาแล้วเขาเจ้าว่าขุดเอาเบิดแล้วข่อยบ่จ้าเขาดึงเอาเลย อืม มันเหี่ยว เนี่ยหมดแดงดินกินมัน เน่าเนาะ อืมมันเน่าถิ่ม ตัวนี้กันเทมันเหี่ยวแล้วมันเน่า หมดแดงดินกิน มันก็เน่าบ่อืมแต่เสียดาย มันเน่าถิ่มเบิด เน่าถิ่มหลาย เดี๋ยวจะไปล้างน้ำก่อนจะมาแกะกินทุกคนอันนี้คือมัน อันนี้คือมันเผาหรือว่ามันแก้วพี่น้อง มันแก้วปลูกเองทุกคนหัวมันก็สิบ่ใหญ่สมบูรณ์ปานใดเนาะปลูกแบบ ธรรมชาติ <laughs> หมดแดงกินจนหัวมันเน่าเบิด หมดแดงกินประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นแหละนี่พี่น้อง มันเหมือนสนั่นเดี๋ยวสิขุดกันเนาะ เบิ่งเสาแปรขวดมันเผาทุกคน บ้านเฮาน่ะเอิ้นมันทับเผาเหมือนมันเผามันเผาหรือว่ามันแก้ว <laughs> อยู่เพิ่นน่ะว่ากันโพดมันเผาขายบ่ อะกุ้ยโลจาโดดมาเบิ่ง มันเน่าเนาะ มันอยากเน่า อืม มี อ่ามาเน่าอีกแล้ว เน่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ ทวีตนะว่าเจ็ดสิบวันนี้นะเก้าแล้ว น่าหน่อยเหยียบเหยียบตีนป้าเหยียบตีนป้าเจ็บเจ็บเออ เดี๋ยวหลายเติบเลยทุกคนมีสองคู่
ตามะ
อืมพี่น้อง มาเบิ่งหัวมันเผานำกันทุกคนมันอันนี้กินได้สดๆเลยขุดขึ้นมาแล้วมันกินได้เลยคันล้างขี้ดินก่อนได้ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งหัวตัวนี้จักว่าใหญ่ไปจักลำคือใหญ่
อืม คนยังไง
ฮอดยามขุดแล้วพี่น้องสี่เดือนแล้ว แม่สเปรย์ขวดเบิ่งมีอยู่ จะบอกนะว่าบ่มีหัว มีอยู่
เออ
อ่าถูไปกันบ่มีหัวมันอ่าตรงตัวก็บ่มีหัวเนาะ ตัวนี้เด้ เอาคือบ่มีหัวมัน อันนี้เขาเอิ้นว่าบ่มีหัวมัน มันบ่มีหัว <laughs> ว้าวตัวนี้มี
อืม
นี่ตัวนี้มีแล้วนี่ทุกคน หัวมันเผา บ้านเราเอิ้นมันเผาพี่น้องอ๋อให้หมดกินมัน อืมหมดกินแล้วเน่าหมดนี่ ถิ่มซะ เน่า เกิดขดเบิ่งดูนี่ ให้ไปขดเบิ่ง วางหมดได้อยู่เด้อ หมดเด้อ ดีเด้อ ตัวนี้มีอยู่อ้าวตัวนี้มี ขดง่ายดีเนี่ย ตัวนี้ดิอ๋อหัวหน่อย เอารถ หัวหน่อยใครกว่าป้าให้หมดกินเนาะ นั่นแหละ ขดง่ายดิมันอยู่ในกันแทเดียยามอันเกี่ยวเขาแล้วแหละไถถม บ่ผ่าไว้ก็ยังลอยมาให้ก็ได้บ่ไว้กันก็ได้ พี่น้องเขาได้หัวมันเผาใหญ่ทุกคนถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งใกล้ๆถ้าเบิ่งใกล้ๆ
ปลา
นี่ <laughs> นี่ได้กับโลกเด้ นี่ตัวคิว
ยัง
จะได้บักอื้อ
นี่มาเออคิวคัมเบอร์บ่
อาคิวอาคิวอยู่
อ้า กาแฟอะไรแต่หัวใหญ่ ยังบ่ทันละล้างพี่น้องอยากกินสดๆอยู่หวานอยู่
หวานอยู่
อืมเนี่ย คน มันหนักแกมันขี้ดินบ่ออกเนาะ แกบ่ได้ กินสดๆได้เลยแต่ว่าเอาล้างดินก่อนเราเราบ่กล้ากินมันมีขี้ดิน ใช่ปะ ที่จะถือกันได้กันนี่ตัวนี้จักมันหัวใหญ่เลยจ้ะ หัวใหญ่แน่นอนตัวนี้ ถ้าเบิ่ง
มีสามกกเลย
ค่ะกะที่เจ้าของเราพามาขุดมันเผา
อืมนี่
อ้าของเจ้าแปนะ มาเลย อืม เบิ่งของเขาว้ายหัวใหญ่หัวใหญ่กว่าหมู่ว้า
ใช่
ว ว้า
อ่า
วนี่ หัวใหญ่ใหญ่กว่าหมู่อยู่นี่
อ่า
หรือว่ายัง
บ่มีตัวนี้
อืมบ่มีหัวถึงชมไว้ อ้าวคือบ่มีหัวคือมีหัวเดียวนี่ นี่ทุกคนหัวใหญ่ อะไร เบิ่งอีเกิดนะ เกิดอ้าโซแปก็ได้หัวใหญ่หัวมันคือใหญ่ออกจากกันจะมันแตก เกิดหนักอยู่ คันหนักละโปงไว้เด้อ
ปงไว้คันนัก ปงลงรถ
อืม มื้อนี้มาขุดมัน
นี่ยังหาเลยหัวใหญ่
ใช่เบิ่งสเปรย์เด้อ เซ เซเซ อ่าหัวใหญ่มาจากของอาแปนกิ้งของอาแปนหัวบักใหญ่นึงป้าหัวนี่ใหญ่
ไปเอา
อู้หัวนี่ใหญ่
ไปเอา
อาแปนหัวใหญ่ดิ
อ่า
อาแปน
เพิ่นเพิ่นว่าแต่ไป
หลานกำลังเรียนเว้า มา
มันจะได้บักอื้อ
ไปเอาเอา เรือเรือบอลสุดท้ายเลยนี่
กบมันเป็นหมากนะ
กำลังขุดม่วน เบิ่งกกตัวมันเป็นหมา
อื้ออื้ออื้ออยู่
ฉันคันเฮาบ่หมานบ่ได้หัวใหญ่ กบใหญ่กบใหญ่นะหัวสำจอมจอมเทียน อะคู
ของหญ้าเลยลูก
เป็นลมกันแป๊บหนึง
หญ้ามัน
ร้านอยากได้มา <laughs> ปลามาเก็บผักเขาก็อยากได้ผัก
เดี๋ยวนี้ไอ้ก็ตะกี้
มันไปเอาไปเอาอยู่ อะโก้ยจะบ่มีหยังแต่อันนี้เด้
ไม่กบคันกบอันนี้อันนี้
โอ้มี เออ เบิดละ เบิดความม่วนละขุดม่วนเลยล่อ เออมันก็เป็นแต่หัวใหญ่ว่างนี่มันหัวใหญ่ ทุกคนนี่ไปขุดเบิ่งดูนี่ประมาณนะ ใหญ่อยู่ ไปขุดของเขาอยู่เด้ มีหัวมันอยู่
มี
หัวใหญ่ ใหญ่บ่
ธรรมดา พุ่นพุ่นยัง
เบิดแล้ว ปุ้ย อยากกินได้เกิด ร้าน ร้านกระเป๋าตีกระตาอิหยังนะกบมะเขือกระขุด
ว่ามีกบคนคอยอยู่นะ
เออเล่น วันน้อยๆแกะ
ใหญ่ได้ใน
ใหญ่ติใช่บ่ อยากดึงบ่
อืม
เอ้าคือมีหัวหวังนี่นะ
ซุ่ม
สุ่มเนาะ นี่ แกะกิน อืมหวานดี ครับกินสดๆได้ ไป
ตามมาถือกระตาย
ร้านไหน มันคือสภาพ ก็มาเออคือ <laughs> มากินนาน
มันจะตาย
เบิดแล้วเบิดวะกำลังม่วน
เล่นนี่วันละคน
อ่านี่คือลายเรียบร้อยนี่นะ
แต่ในนี้
เขาเขาที่เห็นนะ เขาพูดคืออะไรงามของเขานี่นะว้าดงามเลย
เอาเบ็ดหวาน
ขายได้เซยได้แม่กินแก้วนี่ จะบอกว่าสิขายนะได้ อ่าตีเด้อบอกว่าสิขายได้เราจะกิน
มันน่ะ
อันนี้ได้คุดละ
ยัง
ข้าวว่าค้างนี่มันค่ะ เศร้า <laughs> เศร้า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 
อ้าวจะพูดขึ้นมาแล้ว อ้าวผมมีหัวเลย อ่ะลองลองสิขายไป
หอม มันเป็นน้ำคนขุดโอ้
อามา ไปอ่ะ
เอ้ยมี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 ว้า
ปาด
ย ดึงกันจริง
หมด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  อืม
อืม
ถือถือขึ้นเหรอ
มันงามหนึ่งนะหมดกินมันได้หมด
เอามาเกิด
ได้ไหนหมด
มันสิแวะตัว
คู่นี่แหละ บ่หมดกินปานใด มันมาได้หลายเติบ
เออมันได้หมดนะ
อืม ได้หลายเติบ
กำลังมากิน อืม หมดตายร้อน หมดตายร้อนพี่น้อง หมดตายร้อนว่าได้ปลูกซอยก็มากินเว้ย เท่ากับยังไม่ได้ปลูกซอย เฉพาะว่ากันก็หมดแล้วจ้ะเนาะ
ไปกินน้ำ
นี่ทุกคน อันนี้สามหัว
ผัก
อืมหัวน้อยพอดีกินพอดีคำ
อืม
กันหน่อยลีนี่หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
มันปลูกธรรมศาสตร์เจ้าสิ
สี่สี่ห้า
อืม หน่อยแห้ง
เด้หัวเด็กเอาขึ้นแล้ว
ทุกคนมันเผา
ต้นน้อยค่ะหัวจำพอดีแบบพอดี กล้วย
จำนี่นะเราซื้อตลาดทำมากินมันหวาน หัวใหญ่แล้วมันแก่ยากหัวหน่อยแก่ง่าย มันเผาเด้อมัดละสิบพันกีบแม่นบ่ กินยันบ่ได้ขายยันเบิดก่อนอยู่ เบิ่งเอามือขดมันคักมันได้มันได้จับมัน
เด้ละมึงได้ใหญ่เลยต้นน้อย
มันได้สัมผัสหัวมันอืม
เป็น มันเป็นมันไม่พุ่น
มันไม่ผุดแล้วมันเป็นหัวมันเนาะมันบ่เกี่ยวกับเครือน้อยเครือใหญ่ ได้คือตัวนี้เด้อคือตัวนี้ก็น่าสิแม่น มันมีผุดแล้วหัวมันใหญ่นะเออแม่นเลยเครือน้อยๆก็มีหัว
อืม
บ้านเครือบ่มีหัวงัวกินมันในใบมันก็บ่มี อืมมีเลยนี่
งามเนาะ
ทำนี่แหละพอดีกิน
หมดบ่กิน
แม่น อืม
แต่ว่าคือมีหัวเด้
ป้าหัวมันหั่นน่ะมีเด้ บนนี้มันมีหัวมัน
พุ่น พุ่น
อืม
อืมหัวใหญ่เด้
เนี่ยตัวนั้นก็มีไปจ้ะ อย่าพอเบิดตีกำลังขุดม่วน ตัวนั้นมีแน่นอน
หลายเติบ
รุ่นหัวสุดท้าย รุ่นรุ่นตัวกลมโอ้โห <laughs> เครือใหญ่แต่ว่าหัวหน่อยมันกิน กินอะไรมันบ่ขนาด อืมงามหัวใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวสิดึงให้อัน พี่น้องเบิ่งป้าหัวใหญ่เลยตัวนี้ เฮาก็เคยเขาเฮาก็เคยเฮียนปลูกเนาะทำนี่ก็ว่าใหญ่สุดแล้วพี่น้อง
เป็นอัดแกง
แม่นแม่งบ่ โอ้ยเสียดายดิพวกนี้น่ะ
หมดกิน ครึ่งหนึ่งครึ่งนะบ่อันนั้นดอก
ท่านพญามดงามเพิ่นออกก่อนเลย
ครึ่งหนึ่งยังบ่ทันอันนั้นดอก
ขอมันออก ว้ามาให้กำลังใจเอาไหมเอาไหมบ่เห็น
สบายดี
มืดสิ
สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน
เด้พี่น้องเจ้าของสวนมันทุกคน เจ้าของสวนมันแม่กิ่งแก้ว ก็บอกกอเพิ่นปลูกนำกันช่วงเดือนสิบสองพี่น้องซุเพิ่นน่ะพากันคั่วเอารดน้ำตลอดพี่น้องแต่ว่าเราน่ะบ่ได้รดทุกคน กับมักในสวนนี่สิมีมักอึมักเล่นแล้วก็มันเผาแล้วก็มันแก้วเฮามันแก้วเราปลูกอยู่พี่น้องเดี๋ยวเราสิไปลกเบิ่งเนาะว่ามันมีหัวหรือบ่ อันนี้มักแตงเครือมักแตงป้าเหยียบจนหมุนเบิดตายๆบัดเราก็เห็น อ่า นี่มักแตงนะ เก็บเอาก่อนอยากกินเด้ <laughs> อยากกินเด้ว่าซั่น
อืมกินเกินเบิด
อันมันเผาแล้วก็มักแตงน่ะกินน้ำบ่แซ่บมักแตงอันนี้
อ๋อกินกันเป็นเบิดหมดเลย
ยังเลย
หมดนะกินกันเบิด
ป้าหัวบักใหญ่นะกินกับมันเบิด ไปได้หมูอิ่มละกินบ่มักเล่น
กินลูกมุงเล่นเนาะ
ฮะกินบ่ ทำอิ่มละ คือกินเก่งแต่เพิ่นกินมักเล่น
ว้า
ทำอิ่มแล้วมันไหวเด้ เดี๋ยวสิกินแทนก็ได้
ไปดูได้
ทุกคนมันเผา น้องไผ่เฮาไอ้วิทย์ว่ามันสิบ่ได้กิน วันนี้ป้าป้ามีครบหมดเลย อ๋อ
น้ำโอ้ กินน้ำใส่ด้วย
เบิ่งเด็กน้อยเขาซื้อรีกินน้ำใส่ถ้วยกินบ่เบิดแล้วเอาทั้งถ้วยมาวันนี้นะ อืมปงไว้อันนี้เลย
โอ้ยนะ
ไปขุดมันแก้วเฮาว่าตัวเฮาปลูก
เออ
โอเค ขุดมันเผาแล้วพี่น้องมาเบิ่งมันแก้วนี่ทุกคน มีอยู่แปะมันแก้ว
อากูเว้นบ่
อ่าอันนี้ก็หมดงามกินอีกแล้ว
คือแมง
อ่าหมดอันนี้กินเบิดอีหยังกันบ้างเนี่ย อ๋อจะแม่นว่าออร์แกนิกเนาะหมดจนกินเบิดโถน่ะ อ่าบ่สมมันอีแม่หดน้ำแล้ว อืมทมไว้ซะ มันมีสำใช้เครือมันนะงัวกินพี่น้องไอ้งัวตัวมันถือบ่วงอะเด้
เอ๊ะล่ะเป็นยังไงไปห้องน้ำ
ใช่
ยังไป
วันนี้ทีมงานเท่าไหร่ นี่นี่
น้ำมือหมูดิ โอ้ยเสียงกระลุด
กินข้าวเสียมันค่ะ ตัวนี้มีอยู่อ้าเด่นนี่มีอยู่ ได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่ เรื่องหมู หมูเอาไปยังหมูอันมันแมง
มาทำมา ถิ่มรถนะ บ่อยากมีหัวมัน ทมไว้เนาะ มันลบเขามันโทรศัพท์
ลมจะได้มัน
เอาต่ำๆซะ อืมหัวหน่อยบ่ อืม
แนวงัวน้อยจักเอามาแต่นำปลาแอนนี่
เออหัวหน่อยๆนะ
อืม
เป็นน้ำแนวหัวหน่อย
ก็ที่กินที่กินได้กว่ามันถึง
เอิ้นมันบ่มีหัว
มันจะเป็นที่สมๆก็จะพูดได้กี่นะ
เออ อ่ะหัวหน่อยพูด
ติ่งมัน ไอ้กู
หัวเอาวิญญาณกับมัน เอามาเอา อ้าวหัวนี้หัวใหญ่
เออมันก็ใหญ่อยู่
อืมหักแมง
หากแต่ว่าแมงหมดอันนี้คือหลายเลยบ่ เบิดเลย
คนงามกินก่อน
บ่เพิ่นเห็นดอก
ไม่งาม มันคือมันบอก
หอมหอมดอกอันดอกโมกพี่น้อง
บ่ ถ้าบ่อยากซื้อมันนั่น บ่รู้บ่อยากซื้อมันน่ะ
หมูเบรกซื้อมาให้เองนะ มันแม่นกินได้บ่ มันนั้น
กินได้
สลัดเนาะเข้าอยากซื้อมัน เดี๋ยวจะพูดคุณพี่น้องค่ะแต่ว่าใหญ่
เอ้า
ใช่
จะตัดสินก็
ในสวนเรามีหมักเล่นพี่น้อง
เออว่าต้อง
ที่เหลือก็สิมีแต่หมักอื้อบัดนี้หมักเล่นก็เหลือบ่หลาย
แล้ว เออ
ไป ก็เอา อันนี้ มาเอามันเผา
ถือเอา
เอามันเผา ใครบ่ถือบ่ให้กินมันเผานี่นะ
ถือเอาหมูถือเอาใครบ่ถือบ่ให้กินน้ำตายบัดนี้
แท้ๆเขากินอิ่มแล้ว
เอ้ยหมูก็เอาหัวใหญ่เลยหมู
จับบ่เป็นทางแล้วบาดบ่ก็ยังเลยบ่ก็ยังว่าหยอกซื่อๆจับมันลนซุมปีละบาด กูอยากซอย
ย้านบ่ได้กินบ่แม่นหยังดอก
ถ้าเอ้ยถือก็ได้ไปถ่าเอ้ยอยู่นอกไปคนเก่งถ่าเอ้ยอยู่นอกเด้อเออถ่าอยู่นอกเด้อ ลุงตุงติ่งมันเขาอยากซอย ตัวหันตัวหนีมากับผู้ใหญ่ อืมใครเอาบางงามแดงมานำนี่ พี่น้องมันเผามันเผาเด้อมาประสิพันกีบ งานบุญนี่มีเลยพี่น้อง งานธรรมดาบ่มีงานบุญบ่มี งานดองสร้อยบ่มีดอก
Ten กิบ
ฮะ
Ten กิบ
เทนกีบ เทนกีบ
บ่ยังเสียงอะไรไป
เอามาก่อน เอามาล้างกินอยู่นอกอยู่ที่ตอกเขา เอาไปเห็นมันเผาจะล้างน้ำก่อน หลายคน นี่ น้ำมันหลายคนจะกินบ่ กินเนาะ อืมแต่สิล้างน้ำให้กินก่อน จังกินง่ายมันแต่ขี้ดินทราย ล้างง่ายอยู่พี่น้อง อ่าบัดนี้กินได้เลย มันคือเน่าหลายแต่มันก็เน่า อ่าเน่าเลย
เอาเบิดนะ
เน่าแล้ว เดี๋ยวแกะเบิ่งหัวใหญ่ๆ
แค่อยากมัน
แกะยาก พอละ พอละไป
จะไป
ร้านมาล้างมือใส่ร้านมาล้างมือใส่
ยัง
เอาบ่เอ้ยสิแกะให้ อืมหวานเลยเฉพาะหมดมันกึ่ม อืม อืม โอเค
เอาหัวนี่
เอาคนนี้ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาเอ้ยกะ
ดึงขึ้นมา
เขากินอิ่มแล้วค่ะเนาะ
ให้มีได้ให้ไป บ่ดึงออกก็ยัง
เอาให้แกะ แก้ง่ายกว่าหน่อยเนาะ อยากแมงเสียดายมันเผาเลยหัวใหญ่หน่อยหนึ่งแล้วมันแมงรสคือสิแม่นหมดมันได้กินความหวานของมัน
กินเลย คือกูกินนะกินเลย
รสชาติมันก็สิออกแบบ น้ำลายกว่าพี่น้องมา เอ้า <laughs> งดงามกินมึงดู แซ่บปะจัก
จะเอาขนมันออก แซ่บบ่หมู
ล้างแล้วมือ ทำบ่ล้างมือบ่มีความหมายแล้ว ล้างมือเอ้ยล้างมา
ล้างมือก่อนไหม
มันเผา สดๆจากสวนพี่น้องเด้อสาวๆซิมกัน
เอาเขาไม่ไหว
เอาปะ เอาดิ มามา
ไปแล้ว ก็ได้ยินเสียงเขาหยำมันเผากรวบกรวบเลยจ้ะ งามเนาะ หัวแหละกระตกลงกี่ดินจ้ะ หวานอยู่
อืมหวาน
ตัวเรากินแล้วมันบ่หวาน
อืม
อืมหวานนะ
เออหวาน
แต่ของเราเนี่ยมันบ่หวาน
มันกินมันพอก่อน
อยากน้ำลำพุน
ขอบใจเด้อ พอแล้วพอแล้ว
เกินเกิดสูบน้ำได้เสย เจ้าของสวนเพิ่นกินพี่น้อง หวานอยู่
อืมหวานว่ะ
อืม
หมากบ่แม่งอะหวาน
ท้องเฮามันแมงแล้วมันบ่หวานอืม
หัวบ่แม่งอะหวานเหรอ
จะลอยกินหัวใหญ่ป๊าดแหวะ กินหัวใหญ่กว่าหมู่หัวนี่ไผเด้เนาะขุดได้
มาใกล้ๆเนี่ย
ของเฮานั้นเป็นเม็ดอันนี้แหล้วมันบ่หวาน
เออเออไปละ
อย่ามาเอาหวานใช่ไหมสิกิน
เออไม่เอากินเลย กิน
เกลืออะ
เอากิน
แม่ง
แกะกินสดๆเลยนี่อืมขี้ดิน ขาวงามบ่นี่มันเผานี่ ขาวว่าแม่นไข่ปอก
บ่มไว้ก่อนบ่เขา
บ่มไว้ให้มันเหี่ยวมันจั่งแซ่บแม่น เบิ่งสลอยแกะ
อืมกรอบเนาะ
มันกรอบๆมันกินแทนน้ำได้
ห้ามกินตอน กินสดๆแล้วกรอบ
กินแล้วกินน้ำ ไผก็กัดถิ้มมาเสียดายเดะ
อืม
กัดน้ำแน่หัวใหญ่นะ
หวานอยู่หัวใหญ่น่ะ หวานอยู่เลย จาง
มันใหญ่ก็บ่แซ่บ
เฮาว่าแล้วเรากินเข้าไปในหัวหนึ่งมันบ่หวาน
จาง เต็มที่เลยแบบ บ่ทันหวานเลยเนาะ
หักมันก็หวานแต่ห
เป็นับางหัว
ว หัวกลางๆนะหวาน คันหัวใหญ่น่ะบ่หวาน ตัวกลางๆน่ะหวาน แซ่บเนาะ กินอิ่มๆ
กรอบอยู่กรอบ
ดนๆสิมีเทื่อหนึ่ง ถ้ามิดว่ารับจะว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปแต่คิดว่ามันบ่มีหลาย บ่แล้วมันมีอยู่คู่หัว ปีหน้าก็ได้กินมะพร้าวแล้วพี่น้องเอ้ยอดเอา น้อยๆแดงๆนี่กินสมแซ่บๆเลย แล้วก็เหลี่ยมบาลักลี่บ่ พอละร้อย พอแล้ว พอละ กินบ่หลายดอก เขากินมันเผาเขาสิกินหมากอันนี้ มักลิ้น เดี๋ยวซิมเบิ่งทุกคน อืม
ขอบใจนะ
มันหวาน อืม
หัวหน่อยแซ่บ หวาน
อืม
หัวหน่อย
มันเหลี่ยมนะแซ่บ
มันจางแบบบ่ก็
อืม กินได้เบิดของในสวนค่ะ ยกเว้นมักอื้อดิบ <laughs> เมื่อแล้วทุกคนไป ได้หลายเติบ ได้ประมาณ สามสี่มัดพู้นใด บ่รู้ว่าเจ้าของสวนเราจะเอาไปขายหรือเราจะเอาไปไสขายบ่
แบ่งให้พี่น้องกินก็พอ
เออโอเคนะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้อง ไป ไปก่อนเลย บ๊ายบาย